คิดไม่ถึงจริงๆ เมืองไทยจะสะอาดและทันสมัยขนาดนี้ นี่เป็นคำพูดของสาวโรมาเนีย เมื่อได้มาเที่ยวที่กรุงเทพของประเทศไทยเป็นครั้งแรก เธอต้องตกตะลึงกับความทันสมัยและความสะอาดของเมืองไทย และเธอยังยอมรับอีกว่า คนไทยนั้นเป็นระเบียบ มีจิตสำนึกดีมาก แถมผู้คนยังเป็นมิตรอีกด้วย ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแบบนี้เลย ก็ไปดูกันนะครับว่าสาวโรมาเนียคนนี้ เธอเห็นกรุงเทพแล้วเธอจะรู้สึกทึ่งและช็อกขนาดไหนนะครับ โดยช่องของสาวโรมาเนียคนนี้ก็มีผู้ติดตามกว่า สองหมื่นหกพัน คนเลยทีเดียว ผมจะขอเรียกเธอว่าคุณมาลีน่าแล้วกันนะครับ ซึ่งคุณมาลีน่านี้เคยมาเที่ยวที่เมืองไทยแล้ว แต่ว่าเธอได้ไปเที่ยวแถวเชียงใหม่ ซึ่งโซนภาคเหนือของประเทศไทยก็จะเป็นภูเขา เป็นป่าไม้ซะส่วนมาก แต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเป็นเมืองหลวงและมีความทันสมัย ดังนั้นเธอก็อยากจะมาเที่ยวที่นี่ให้ได้เห็นกับตาว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ผู้คนเป็นอย่างไร และก็ต้องบอกว่าการมาครั้งนี้สุดเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะกรุงเทพนั้นทันสมัยและสะอาดกว่าที่เธอคิดไว้มากเลยทีเดียว ซึ่งตอนที่อยู่แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์คุณมาลีน่าก็ได้บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาสำรวจกรุงเทพมหานครของประเทศไทย และวันนี้ก็จะมีเพื่อนของฉันมาด้วยอีกหนึ่งคน ซึ่งเพื่อนของคุณมาลีน่าก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะได้ไปสำรวจกรุงเทพของประเทศไทย อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่จะทันสมัยแค่ไหน ซึ่งคุณมาลีน่าก็บอกว่าการสำรวจกรุงเทพในครั้งนี้ เธอจะพยายามใช้รถสาธารณะของที่นี่ให้มากที่สุด เพราะว่ามันก็จะพาเราไปได้ทุกหนทุกแห่ง และช่วงที่ทั้งสองคนยืนอยู่บนสะพานลอยนั้นนะครับ เพื่อนของคุณมาลีน่าก็บอกว่า เขาไม่เชื่อเลยจริงๆ ว่าที่กรุงเทพจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายมากขนาดนี้ ซึ่งคุณมาลีน่าก็เสริมว่า ดูสิ รถราเยอะมาก มีทั้งรถบัส รถเมล์ รถมอเตอร์ไซค์อยู่เต็มถนนไปหมดเลย และเธอก็ชี้ให้ดูวิวที่มีรางรถไฟฟ้า บี ที เอส ซ้อนกันอยู่ถึง สาม ชั้น เธอบอกว่าที่นี่มันสุดยอดเลย ทันสมัยจริงๆ มันบ้าไปแล้ว ทำได้ยังไงกัน และเพื่อนของคุณมาลีน่าก็ได้บอกนะครับว่า ดูสิ ที่นี่มีห้างสรรพสินค้าอยู่เต็มไปหมด ทำไมมันมีเยอะขนาดนี้ ทางซ้ายก็มี ทางขวาก็มี ข้างหน้าก็มี แถมยังมีศูนย์อาหารอยู่ในห้างสรรพสินค้าอีกด้วย ซึ่งพอพูดจบ ทั้งสองคนก็ได้พูดขึ้นมาพร้อมกันทันทีว่า เราสามารถพูดได้เลยว่า พวกเรารักกรุงเทพจริงๆ ตั้งแต่วันแรกที่มาเยือนนี้เลย และสิ่งที่คุณมาลีน่าจะพูดต่อไปนี้ ก็คือสิ่งที่เธอเห็นกับตา ไม่ได้มโนไป ไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพจะทันสมัย และสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้ เธอไม่เชื่อเลยจริงๆ มันทำให้เธอรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก โดยคุณมาลีน่าเธอก็ได้พูดว่า ดูนี่สิเพื่อนๆ แล้วเธอก็ชี้ไปตรงถนนหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เธอบอกว่าทำไมตรงนี้มันสะอาดมาก สะอาดสุดๆไปเลย มองไปรอบๆดูสิ ว่าที่นี่มันสะอาดขนาดไหน เราตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งมันไม่ได้สะอาดอย่างเดียว ที่นี่มันก็ยังสวยงาม และบริเวณนี้ก็ยังทันสมัยมากอีกด้วย และผู้คนก็เป็นมิตรมาก ฉันรู้สึกทึ่งมาก จริงๆ
I can say I love Bangkok from the first day.
Yes, I love it. I love it. And it's, look at this, guys. It's so clean. Look around. Look how clean it is. We are shocked. It's so beautiful, so clean. And in this area right now, it's so modern.
And the locals are very nice.
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าแถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้น เป็นย่านที่เรียกได้ว่าเจริญและทันสมัยที่สุดก็ว่าได้นะครับ และที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ แถวนี้สะอาดมาก แทบจะไม่มีขยะบนพื้นแม้แต่ชิ้นเดียวก็ว่าได้ พนักงานรักษาความสะอาดของกรุงเทพนี้ ก็ดูแลที่นี่ได้เป็นอย่างดี ต้องขอชื่นชมเลยทีเดียวนะครับ บางทีแอดไปเดินเล่นแถวนี้ ก็รู้สึกว่ามันสะอาดจริง ๆ แถมทางเดินเท้าที่นี่ก็กว้างอีกด้วย ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ได้ดีมากเลยทีเดียว และต่อมาคุณมารีนาเธอก็จะไปสำรวจกรุงเทพต่อ โดยการนั่งรถมอเตอร์ไซค์ เธอบอกว่าถ้าเรานั่งมอเตอร์ไซค์มันก็จะเห็นทุกซอกทุกมุมของกรุงเทพได้อย่างอิสระนั่นเอง ซึ่งตอนที่เธอใส่หมวกกันน็อกนะครับ คุณมารีนาเธอก็ดูหน้าตาสะสวยมากเลยทีเดียว และดูท่าทางเธอก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์ดี แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับ เธอก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนที่เธอนั่งอยู่หลังรถมอเตอร์ไซค์ เธอก็ถ่ายให้ดูวิวของกรุงเทพนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากรุงเทพนี้ก็ทันสมัยและดูสวยงามไม่แพ้เมืองใดในโลกนี้เหมือนกันนะครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คุณมารีนาเธอก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่ามีคนเคยบอกว่า ถ้ามาที่นี่เวลานั่งรถมอเตอร์ไซค์จะไว้ใจคนขับได้มากแค่ไหน ซึ่งเธอก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนรถมอเตอร์ไซค์ขับไปนะครับ ก็ไม่ได้มีการขับเร็วหรือซิ่งแต่อย่างใด มันก็มีความปลอดภัยอยู่ในตัวของมันเอง และเธอก็ยังบอกอีกนะครับว่า การนั่งรถมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพนี้ มันก็ให้บรรยากาศที่ดีมาก เห็นทุกอย่างที่เราต้องการเลย และพอมาจอดอยู่สี่แยกหนึ่งนะครับ พอดีตอนนั้นก็มีรถเมล์แดง หรือรถเมล์ร้อนวิ่งผ่านมาพอดี เธอถึงกับอุทานว่า โอ้ my god ก็คงจะคิดในใจว่ารถเมล์ของไทยนี่มันคลาสสิกจริง ๆ นะครับ และพอมาถึงจุดหมายปลายทางที่หนึ่งแล้วนะครับ คุณมารีนาเธอก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมาก และก็กำลังเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียล โดยถนนเส้นนี้ก็คือถนนทรงวาดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดังเลยทีเดียว มีคนไปถ่ายรูปกันอย่างมากมาย เพราะว่าแถวนี้มีภาพ มีอาร์ตต่างๆ เขียนตามผนังไว้อย่างสวยงาม และภาพที่เธอถ่ายให้ดูนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเดินเที่ยวเป็นจำนวนมาก บรรยากาศก็ดูคึกคักดีมากเลยทีเดียว ซึ่งคุณมารีน่าเธอเห็นอะไร เธอก็ร้องว้าวไปหมดนะครับ เห็นอะไรก็บอกน่ารักไปหมด เห็นร้านกาแฟ เห็นร้านนู่นนี่นั่น ก็บอกว่าคนไทยก็ตกแต่งร้านได้น่ารักมาก ซึ่งคุณมารีน่าเธอก็ได้มารีวิวถนนเส้นนี้ให้ฟังนะครับ เธอก็ได้บอกว่าเราได้พบสิ่งที่ดีจริง ๆ ถนนเส้นนี้มันดีมาก มีคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันอย่างมากมาย และที่ดีอีกอย่างก็คือ ไม่มีนักท่องเที่ยวมากจนเกินไป เพราะบางทีถ้าหากมันมาก มันก็อาจจะทำให้สถานที่เหล่านี้ทรุดโทรมไปได้ หลังจากที่เที่ยวถนนทรงวาดเสร็จแล้วนะครับ คุณมารีน่าก็เดินทางไปยังห้างไอคอนสยาม ห้างชื่อดังของเมืองไทย พอเดินเข้ามาในห้างเท่านั้น คุณมารีน่าก็บอกว่า โอ้ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นของอาหารแล้ว แล้วเราคงจะได้เจอตลาดน้ำที่อยู่ในห้างนี้ใช่ไหม ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เดินไปชมบรรยากาศรอบๆ และก็ได้มาแวะที่ร้านขายผลไม้ร้านหนึ่ง โดยแม่ค้าก็ได้บอกว่าผลไม้นี้หวานมาก ซึ่งก็คือมะม่วงของไทยนั่นเอง คุณมารีน่าก็ถามว่ากี่บาท ทางแม่ค้าก็บอกว่ากล่องละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งคุณมารีน่าเธอก็ยังได้โชว์สิ่งหนึ่งที่คนไทยชอบแถมมากับผลไม้ด้วย นั่นก็คือพริกเกลือนั่นเอง ทีแรกเธอก็นึกว่ามันจะเป็นน้ำตาลกับพริก แต่พอกินแล้วเธอก็บอกว่า โอ้ มันเค็มและก็ไม่เปรี้ยวเลย แต่ฉันแน่ใจแล้วว่านี่คือเกลือไม่ใช่น้ำตาลแน่นอน จริง ๆ แล้วพริกเกลือของไทยนี้ก็เป็นเกลือและน้ำตาลนั่นเองนะครับ แต่น้ำตาลจะมีน้อยกว่าเกลือนั่นเอง ซึ่งพอเดินเที่ยวห้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เธอก็ได้เดินทางออกไปเที่ยว อย่างไชน่าทาวน์หรือถนนเยาวราชของไทยต่อในทันที ซึ่งคุณมารีน่าเธอก็บอกว่าไชน่าทาวน์ของไทยนั้นนะครับ เป็นไชน่าทาวน์ที่ขนาดใหญ่มาก และคิดว่าอาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา หรืออาจจะใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป ซึ่งพอเธอเดินเข้ามาในบริเวณถนนเยาวราชของไทยนะครับ สิ่งที่เธอเห็นก็คือความสวยงามของที่นี่ มีป้ายไฟอยู่อย่างมากมาย และสิ่งหนึ่งที่เธอเห็นก็คือ ผู้คนท้องถิ่นที่นี่เป็นมิตรอย่างมาก เดินไปที่ไหน คนไทยก็ยิ้มแย้มทักทายชาวต่างชาติ และนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบรรยากาศแบบนี้เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต คุณมาลีน่าเธอถึงกับชอบใจเป็นอย่างมาก ได้เดินไปถ่ายรูปและทำ mini heart กับคนที่นั่น หลังจากเสร็จแล้ว เธอก็ไม่ลืมที่จะไหว้ขอบคุณตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุณมาลีน่านี้ เธอก็รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเป็นอย่างดี พอคุณมาลีน่าเธอเดินต่อมานะครับ เธอก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนเยอะมาก และพอเดินไปถึงร้านหนึ่ง ที่มีป้ายมิชลินติดอยู่หน้าร้านเป็นจำนวนมาก เธอถึงกับทึ่ง ถึงกับพูดออกมาว่า เคยไปเที่ยวมามากแล้ว แต่ไม่เคยเห็นป้ายมิชลินที่ติดอยู่หน้าร้านเยอะขนาดนี้มาก่อน คงจะมีที่ไทยที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแหละ ที่มีมากขนาดนี้ และเธอก็ยังบอกอีกว่า เวลาคุณมาเที่ยวไชน่าทาวน์คุณไม่ต้องมาเวลาหิวหรอก เพราะว่าเวลามาที่นี่ คุณก็จะหิวเอง อาหารที่นี่มีเยอะจริงๆ แม้ว่าคุณไม่หิว แต่ที่นี่ก็จะทำให้คุณหิว คุณก็จะต้องกินอาหารอย่างมากมายนั่นเอง และต่อมาคุณมาลีน่าเธอก็ได้พูดเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันที่เธอพูดออกมา เธอได้บอกว่าการมาเมืองไทยนั้นนะครับ คุณควรที่จะเปิดใจให้กว้างก่อน และไม่ใช่แค่เปิดใจให้กว้างเท่านั้น แต่ต้องมองจุดมุ่งหมายที่จะมา ให้คุณมองเห็นแต่ส่วนดีๆ ซึ่งคุณก็จะพบกับสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่คุณมาลีน่าเธอพูดนั้นนะครับ ก็จะประมาณว่าชาวต่างชาติส่วนมากนะครับ พวกยุโรป พวกอเมริกา และยังมีอีกเยอะที่มองประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบว่า ยากจน สกปรก ล้าหลัง ยังไม่พัฒนา ถ้าเพื่อนๆท่านใดเคยไปเรียนหนังสือต่างประเทศ อาจจะมีชาวต่างชาติถามว่า บ้านคุณมีอินเทอร์เน็ตไหม บ้านคุณมีไฟฟ้าใช้ไหม บ้านคุณขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่า ซึ่งมันก็มีนะครับ ที่ชาวต่างชาติจะถามแบบนี้ และมีเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะครับ คนที่ยังมองประเทศไทยแบบนั้นก็ยังมีอยู่ และต่อมาคุณมาลีน่าเธอก็ได้มานั่งทานอาหารที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ก็เป็นร้านขายเกี๊ยวนั่นเอง เธอก็บอกว่า โอ้ ดีจริง ๆ เลย ได้นั่งทานอาหารแบบคนท้องถิ่นด้วย ก็เป็นโต๊ะเก้าอี้พลาสติก และนั่งกินข้างทางเลย หลังจากชิมแล้ว เธอก็บอกว่า โอ้ เกี๊ยวของไทยนี่มันอร่อยมาก แต่ว่าร้อนไปหน่อย จะไม่ร้อนยังไงล่ะครับ ก็เพิ่งทอดมาสดๆร้อนๆในตอนนั้นนั่นเองนะครับ และเธอก็ยังบอกอีกนะครับว่า ถ้าหากคุณมาที่ประเทศไทยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลย ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นของไทยนั่นเอง เพราะที่นี่มันเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งเลยทีเดียว เพราะที่นี่ก็มีสินค้าให้เราเลือกอย่างมากมาย และยังมีขนมปังชีสที่อร่อยสุดยอดอีกด้วย ถ้าใครมาประเทศไทยแล้ว ก็อย่าลืมมากินขนมปังชีสที่นี่นะครับ และคุณมาลีน่าเธอก็ยังได้ชื่นชมพนักงานที่เซเว่นนะครับ บอกว่าที่เซเว่นไทยก็ไม่เหมือนที่อื่นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณซื้อของที่นี่ คุณก็จะสามารถขอให้พวกเขาอุ่นอาหารให้ได้อีกด้วย ซึ่งพนักงานก็พร้อมที่จะเต็มใจบริการนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นั่นเอง และต่อมาพวกเธอก็ได้ลองไปนั่งรถตุกๆ เพื่อจะไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนของกรุงเทพ ซึ่งเธอเองก็บอกว่าครั้งสุดท้ายที่เรานั่งตุกๆก็คือ ตอนที่ไปอินเดีย ซึ่งอินเดียก็มีตุกๆเหมือนกันนะครับ และเธอก็บอกว่าตุกๆของไทยนี้ก็ขับซิ่งเลยทีเดียว และหลังจากที่มาถึงจุดหมายปลายทางอีกแห่งแล้ว ทันทีที่เธอมองเห็น เธอถึงกับทำตาโต แล้วพูดว่า โอ้ my god ที่นี่มันสวยมากเลย สถานที่ที่เธออยู่นี้ก็คือสยามสแควร์นั่นเอง เป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น และคนที่มาเดินช้อปปิ้งสินค้ากันนะครับ ซึ่งพอเธอเห็นทางเดินด้านใน เธอถึงกับพูดว่า ดูที่นี่สิ มันทันสมัยขนาดไหน ที่นี่มันสุดยอดไปเลย
This is what I was saying, that when you come to Thailand, you need to give it more chances. Oh my God, it's so nice.
และเธอก็ยังได้พูดย้ำสิ่งที่เธอพูดไปตอนที่อยู่ไชน่าทาวน์นะครับว่า คนต่างชาติควรจะเปิดใจให้รู้ว่า ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีความเจริญและทันสมัย คุณก็ต้องให้โอกาสและมองโลกให้ดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ มาเที่ยวด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่ใช่มองเมืองไทยแบบอคติว่าไม่พัฒนายากจน ซึ่งดูตอนที่คุณเมาลีน่าเดินอยู่ เธอก็รู้สึกเหมือนกับว่า ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะมันก็เกินคาดกับสิ่งที่เธอเห็นจริง ๆ เพราะที่นี่ดูทันสมัยเป็นอย่างมาก เพื่อนของเธอถึงกับพูดว่า ที่นี่มันเหมือนกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย เธอเองก็บอกว่า ใช่ใช่เหมือนที่ประเทศจีน เหมือนที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งเธอเห็นอะไร เธอก็ร้องว้าวไปหมดนะครับ ซึ่งเธอก็ได้พูดว่า ฉันชอบที่นี่มาก มันดูเท่จริง ๆ เลย ซึ่งตอนสุดท้ายคุณเมาลีน่าเธอก็บอกว่า ความประทับใจแรกของเราก็คือ ที่นี่มีสีสันอย่างมากมาย เปี่ยมด้วยพลัง และยังมีสิ่งที่คุณทำไม่มีที่สิ้นสุด และต้องบอกว่าเรารักประเทศไทย เพราะที่นี่สวยงามมากเลยจริง ๆ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ